โย่วันนี้พบกับผมนะครับแบ็คจากช่อง BlackMask นะฮะวันนี้ผมจะมาเล่น
셋, 별,
Minecraft Dragon Block Z นะฮะโอเคเราก็ไปเล่นกันเลยผมเลือกเรียบร้อยแล้วนะเลือกเผา เกมที่ what the fuck มากเลยเกมที่อันนี้ทำให้ผมปวดหัวมาก ผมว่าผมจะหาผมใส่แต่มันก็ไม่มีวิกผมให้ผมหัวร้อนมากเลย ดูผมกดเทียผิดหรือเปล่า หาอะไรกินก่อนตอนนี้ เปิดคลิปมา3รอบแล้วโอ้ แล้วทุกรอบก็มีคนมากวนนะฮะ โอเคเดินจะเดิน เราก็ไปหาที่โล่งกันเลยนะแบบเฮ้ย ใส่ยาดีกว่า เฮ้ย ใครวะไอ้เหี้ย เหี้ยมันใครเนี่ย เดี๋ยวมาคุยกับกูก่อนไอ้เหี้ย ถ้าผมตีไปผมแตกแน่นอนผมรับประกันได้ ปล่อยมันไปก่อนไอ้เหี้ย โอเคเปิดแล้วก็ต้องเปิด อุ้ย damage 10เลยนะเนี่ย ไม้เหี้ย โอเคแตกตามระเบียบ แล้วรอนะโดนสยาตบตาย อนาถเหลือเกิน นี่คือชายผู้ หวังจะไฟกับสยาสุดโหด โอ้โหเมนูมันก็กดยากเหลือเกินมึงกวนตีนกูใช่ไหมได้กูใช้เมาส์กดก็ได้
별,
โอเคโอเค อยากมีเรื่องกูใช้เมาส์ก็ได้กูใช้เมาส์ได้เอ้ยไม่ใช้เมาส์กูใช้จอย โอเคนะฮะหลอนละหนึ่งโอเคกดเมนูมึงกดเข้านานเหลือเกิน เชียงเกมที่ ทรมานมือถือกาก ที่มีอายุ มา4 ปีแล้วเหลือเกิน โอเคนะฮะคือแบบอัพพลัง ช้ามากช้ามากมากมาก รอ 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 โอเคมา เราควรอัพ HP นะช่วงนี้ HP มีน้อย ทำไมอัพไม่ได้เว้ย โอเคคุณหลอกดาว หาที่ลงแล้วไปทำ quest กันดีกว่านะฮะ เฮ้ยรับ quest ก่อนเลย ฉันเกลียดแกมากเลย เกมเวียน อะไรจะกวนตีนคน มือถือกากแบบเราขนาดนี้ ได้เถอะเมนูขึ้นช้ามาก
셋, 별,
นี่แกทรมานฉันใช่ไหมไอ้เกมเหี้ย ไม่ใช่เกมเหี้ยหรอกพวกนี้เอง โอเคเรารับ quest เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ โอเครออีกแล้ว ต้องรออีกแล้ว ท้อมาก โอเคนี่ไงผมในที่สุดกูก็เลือกได้ดี หลังจากที่หามานานว่าเลือกผมยังไงให้ตายเถอะไอ้พวกที่เอามารีวิวชาวอังกฤษญี่ปุ่นผมไม่ซ้อนกัน เฮ้ยจะบ้าตาย อ่ะกูไม่ได้เอาผมนี่ ไม่ฉันจะไม่เอาผมนี้ ฉันจะไม่ใช้ทรงนี้เด็ดขาด ไม่มีทรงพังหรือไงฟะ ทรงดีเจนุ้ยอะไรประมาณนี้ โอ้ยอันนี้โกคูแล้วไม่เราจะไม่ใช้ทรงผมโกคู ฉันต้องทำอะไรสักอย่างนะ โอ้ยไม่อันนี้ไม่ได้เลย โอ้ไม่ฉันจะไม่ใช้ผมนี้
셋, 별.
นี่คือการมาเรียกทรงผมขณะที่กำลังจะแคสนะ สุดยอดไปเลย ควรกลับไปรีวิวเหมือนเดิมดีไหม ไม่มีทรงผมอื่นแล้วหรือไงฟะ มือถือกากเครื่องนี้ จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหนนะเนี่ย เตรียมปลดประจำการในมือถือเวน เอาทรงนี้ก็ได้ไว้ขี้เกียจเรียก ทำร้ายจิตใจฉันมาก โอเคทรงนี้ หารากในที่สุดกูมีผม ให้ตายเถอะ จะไม่ลงที่เดิมกูจะหาที่ที่ไม่มีป่า เฮ้ยไอเฮียโกคู โอ้โกคูให้อะไรหรือเปล่าให้ quest หรือเปล่าให้ quest ก็ดีนะ โอ้นานชิบหายเลยเฮีย คุยเถอะสาระ โอเคช่องเปล่าสักที
셋, 별.
โอเคไอ้เฮีย สันติไม่ใช่ทางออก คนจริงตบไซย่า โอเคมึงไม่ quest กูฆ่ามึงทิ้งอยู่เลย ได้เวลาสวมรอยเป็นชาวไซย่าแล้ว หารากตายฮะ มึงมีประโยชน์ที่อะไรวะ โอ้โหทำที่อะไรไม่ได้เจริญพรญาติโยม ฉันไปหาเนื้อดีกว่าก่อนฉันจะหิวตาย ชาวไซย่าที่เดือดเกมบล็อกนี้ อนาชิบหาย มีดีแค่ damage 10ให้ตายเถอะ โอ้นี่มันชาวไซย่าธรรมดานี่นะ ไม่ฆ่าตกซะเลย เปิดก่อนได้เปรียบ โอเคไม่รู้มันจะดรอปอะไรบ้าง นี่คือการทดลอง โอ้เฮ้ยตายแล้วใช่ไหม โอเคถึงกับแหลกเลยทีเดียว เยี่ยมยอดกระเทียมเจียว โอ้โหตายแล้ว ไม่ดอกพี่อะไรเลย EP ก็ไม่ดอก
셋,
โอ้ไดโนเสาร์เกิดทีเดียวแหลกเลยฮะ
별
จะพาตุย ไอ้เฮียครูมึงทำเฮียอะไรได้วะ เนี่ยสองอันนี้เขาพอไหมเนี่ย เปิดเมนูกันดีกว่าจะเจอ quest ให้เราทำ แก้โง่สักที หารากให้ตายเถอะโง่มานานแล้วเนี่ย แล้ว quest มันคืออะไรวะ quest มันคือตัว S หรือตัวนี้วะน่าจะเป็น ก็กดมั่วนะเพราะยังไม่เคยเล่นเหมือนกัน การทดลองเล่น มันคลิปเพี้ยนี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากบ่นอย่างเดียวนะช่วงนี้ มันก็คนไม่เคยพูดเอาชีวิตรอดโอเคกดสตาร์ทได้เลย ใส่ใบเมียน6ตัว mission อยู่ไหนวะ
셋, 별
ยังไม่ได้ทำ quest เลยนะ quest ที่ปลดไซไบเมียน แล้วไซไบเมียนมันเกิดตรงไหนฟะ กูล่าไดโนเสาร์แดกแม่ง มันดีเหี้ยเสา ไฟกันหน่อยไหม โอเคตายหาไปซะ โอเคเรียบร้อยเนื้อไดโนเสาร์ ยังไม่พร้อมกินโอเค ฉันต้อง อู้นี่ไง ใส่ใบเมียน ล็อก quest ล็อก quest เลย งานนี้ easy แน่นอน ดูแล้วคลิปนี้น่าจะได้แค่ quest เดียวมั้งนี่ดูแล้ว มันช่างน่าอนาจใจซะเหลือเกิน บินก็บินไม่เป็น skill ก็ใช้ไม่เป็นอนาถมากชีวิต โอ้โหมันนานมากเลยนะเนี่ย โอเค สตาร์ท
셋, 별.
เริ่มแล้วนะ โอ้ยมันตายแล้วมันระเบิดแบบนี้ใครจะไปสู้ได้ มันระเบิดทุกอันหรือเปล่าเนี่ย ยังระเบิดอีกเนี่ย โอเคเสร็จไปแล้วหนึ่ง quest เสร็จไปแล้วหนึ่งตัว อีก5ตัว ฟาร์มยาวไปให้ยาวไป โอ้โหกูแตก แต่ทุกครั้งมันตายมันระเบิดแบบนี้ตายหาแน่นอนรับกันได้ จากใจ ถ้าตัวนี้ตายเราคงตายด้วยนี่นะดูแล้ว หาราก มาเลยมาไฟกันฉันจะยืนโง่แบบนี้แหละ ฉันไม่เก่งโอเค2ตัว ให้ตายทุกครั้งที่มันตายมันจะระเบิด โอ้ต้องตายด้วยอย่างนี้ โอเคถึงเวลาเป็น
셋,
พ่อหนุ่มจอนชาวไร่กับการทำฟาร์ม
별.
เอ้ยไม่ใช่ฟาร์ม ลงเหมืองสินะ ถึงเวลาลงเหมืองนะครับ เพื่อหาอะไรมาทำให้เราไม่น่าตายคืนนี้ ฉันต้องหาอะไรทำแล้วไม่งั้นกูแตกแน่นอน พระอาทิตย์ยามเย็นช่างสวยเหลือเกิน ขอเข้าเมนูอีกรอบ คุณเกมคุณคงไม่ทำร้ายร่างกายกับผู้เล่นมือใหม่หรอกนะครับผมว่ารอบนี้มึงจะอัพได้สักทีนะสักทีไอ้เหี้ย กูตายหายแล้วเลือดกูก็มีน้อย ต้องอัพได้แล้วแหละจังหวะนี้ มีหนึ่งเวลเลยนะเนี่ย ฉันจะอัพ speed เอ้ยไม่ใช่ ฉันจะ อัพ damage ตีต่อ แน่นอนกูต้องอัพเลือดเพื่อไม่ให้แตกภายในนัดเดียว อัพได้หรือเปล่าเนี่ย อัพได้หรือเปล่า มึงอัพได้หรือเปล่าเกม มึงไม่ได้มีโง่ๆให้กู
셋,
ดีใจแล้วก็อัพไม่ได้นะไอ้เหี้ย
별.
เอ้ยดูแล้วมันจะอัพได้ไอ้เหี้ย อัพได้ใช่ไหมบอกกูทีว่าอัพได้ อัพไม่ได้โคตรเสียใจนะเฮีย ใช้ทีละ20เลยประมาณนี้ โอ้ยอัพได้จริงด้วยไอ้เฮีย ทุก20 point จะแปลงเป็น1 HP แล้วเนี่ย งั้นกูไปอัพจัมป์ดีกว่าอยากโดดสูง โอเคก็ยาวนี้ยาวไป ยาวไป ช้ามากช้าสุดๆไอ้เหี้ยคุณนึกว่าตอนแรกทำไม่ได้ฮะ โอเคนะเราก็เข้าใจพื้นฐานการเล่นเกมเหี้ยนี่แล้ว แต่แม่งนานชิบหาย ควรไปอัพคีหรือเปล่าไม่ตอนนี้ยังไม่จำเป็น อัพ speed ด้วย โอ้มาแล้ว1 speed กูอยากรู้จริงๆแม่งบินยังไงไอ้เหี้ยบินไม่ได้ จะไปอัพ damage ด้วย สิ่งจำเป็น กูแตกอย่างว่านะ
셋, 별,
ไอ้เหี้ยโดนที่อะไร ซอมบี้ฆ่ากูตายเย็ดขี้ โอ้เป็นโคตรกากเลยนี่หว่า โอ้ยังไม่เกินมาอีก มันเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย ไม่บังนะไอ้เหี้ย หยุดดีด ถูกเกิดใหม่สมัดนาว โอเคครับตายของไม่ตกเยี่ยมยอด ทำให้เรารู้ว่า กูจะแปลงร่างได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับกูที่จะอัพของหรือเปล่า ขออย่าใช้คำหยาบนะครับเพราะขี้เกียจใช้คำสุภาพ โอเครอไป กูต้องตัดสินะช่วงนี้ เลือกตรงนี้ ฟอร์ม
셋, 별,
เอ้ยรู้สึกฉันจะโดด2บล็อกได้แล้วในที่สุด มันเยี่ยมยอดเลยนะซาร่า คลิปนี้จะดีกว่านี้ถ้าคุณไม่แตกโง่เพราะซอมบี้ หาคาบของก่อนดีกว่า ในเกมเฮียนี่ก็ต้องใช้ของอยู่ดี ความแหลกนี้ท่านได้แต่ใดมา ทำอะไรไม่ได้เลย มันจะช้าทุกอย่างไม่ได้นะเฮ้ย โอ้มีเสื้อดราก้อนบอลด้วย คนแก่ ฉันหาได้ไม่ยาก ได้เวลาดาไม้ ไม่มีที่อะไรเลยที่สามารถกูทำได้ น่าเศร้า สรุปแล้วการเปลี่ยนฟอร์มกูเปลี่ยนยังไงวะไอ้เหี้ย อยากเปลี่ยนฟอร์มแล้วดิอ่ะ
셋, 별.
นี่คือการมาศึกษาล้วนๆเลยนะเนี่ยคลิปเพี้ยนี้อาจไปประมาณเกือบ40 นาทีได้แล้วมั้งเนี่ย เฮ้ยไปถึงเกือบ30กดเข้าไปที่ base form เอาไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเกิดขึ้นซะงั้น เมื่อเครื่องของคุณกากและพยายามจะเล่น Minecraft ที่มี add-on ที่ คุณภาพค่อนข้างสูง ไม่มีเหี้ยอะไร เอาไอ้เหี้ย มองพระจันทร์กูจะแปลงร่างได้ไหม ขอลองดูสัก ไอ้เหี้ยแหลกหลุดแล้วเรียบร้อย ต้อง ไม่แปลงร่างไอ้เหี้ยเลย โอเคไม่หลุด เกมเหี้ยนี่สันติคงไม่ใช่ทางออกจริงๆ
셋, 별.
โอ้โหมือโดนอีกแล้วไม่น่าเอามือไว้สล็อตนี้เลยให้ตายเถอะซาร่า เป็นสิ่งที่พลาดชีวิตในชีวิตกูแล้วที่น้องเกมเหี้ยนี้มาเล่น โอเคไม่มีเหี้ยอะไร กูไปลงกับเมนูดีกว่าไอ้เหี้ยอย่างน้อยก็สามารถซื้อ skill ได้ถูกป่ะ แต่กูจะบินได้ตอนไหนนี่สิคือประเด็น ให้ตายเถอะ โอ้เซลแซดมีแค่10จะบินได้ไงไหม จะบินได้ไหมชีวิตนี้ อย่างเราก็ต้องแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าได้หนึ่งขั้นที่เราจะบินได้ ไปก่อน80 TP ตอนนี้กูมี30 point ซื้อเหี้ยอะไรไม่ได้มันก็ บอกแล้วไปทำ quest ใส่เหี้ย โอเคถึงเวลานี้ไปทำ quest หาจุด landing ดีๆดีกว่า กูเบื่อแล้วภูเขาเบื่อแล้วป่า ฉันจะบ้าตายฉันต้องทำ quest ใส่ใบไม้ให้เสร็จ ภายใน รอบนี้แหละรอบสุดท้ายแล้ว โอเค ย้อนจ้าไปลงที่เดิมก็ได้ อย่างน้อยเกมเฮียนี้ตกจากที่สูงไม่เป็นไรแล้ววะ โอ้เกือบหมาตายซะแล้ว ผมไม่ใน minecraft มันน่ากลัวจริงๆ ให้ตายเถอะ เล่นยากชิบหาย ไม่ควรอยู่ต่อ ใส่ใบเมียนจ้าอยู่นี่จ้า นั่นต้องเป็นบ่อรอวาชวดครับพี่น้อง โอ้โห มือถือไม่แรงจริงเล่นไม่ได้เลย แหลกจัดเลย เฮ้ย แก้วมังกร ได้ดราก้อนบอลมาแล้วหนึ่งลูก ชิบหาย ไม่ทางนั้นไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด พี่เขียวซะด้วย เดินไปมีแตกแน่นอน แล้วเราก็เดินทางถึง jungle ที่มีพี่เขียวดักรอ แล้วเราก็เจอดราก้อนบอลอีกลูก ต้องเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมประเสริฐศรีเหลือเกิน โอ้โหพี่เขียวเฝ้าซะด้วย ยอดเยี่ยมเดินมาแล้ว ดีนะเนี่ยที่เราอัปโหลดมาแล้ว รู้ต้องอัพเท่าไหร่เราถึงจะบินได้เนี่ย
별.
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย โล่งจัด ถ้ากดรับ quest ใหม่มันจะเกิดไหมวะ ให้ตายเถอะ เกมจ๋าโปรดอย่ากวนตีนกันเลย โอเคกดเมนูใหม่นะ ฉันต้องแปลงร่างให้ได้ แต่ไม่ใช่ part นี้แน่นอน และอย่างคลิปนี้มันจะนานเกินไปแล้วนะครับ โอ้ และอย่างหนึ่งใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะฮะ เพื่อเราจะได้ขึ้น100 sub กันนะฮะ หวังไม่มากครับช่วงนี้ขอ100 sub ให้ได้ก่อน โน้ตบุ๊กฉัน
셋, 별.
ตาย ตุยเย่อีกแล้ว โอ้ โอเคครับผมรู้แล้วอุปสรรคของเกมนี้คืออะไร การเปิดแถบเมนูไงล่ะ โคตรอุปสรรคเลยเฮีย ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ไหวแล้ว ตุยตะตุยตะตุย ผมรู้สึกได้ถึงคำว่าเกมเฮียนี่มันจะเล่นยากเกินไปแล้ว เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรา ไปดีกว่านี้เราก็จะมาเล่นใหม่นะ เนื่องจากว่าให้ตายเถอะ กูจะบินยังไงก่อน โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เลยครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ พรุ่งนี้ นะฮะ สำหรับใครที่อยากเล่นนะฮะ เดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะฮะ แต่ไม่ใช่คลิปนี้แน่นอน แล้วกูจะไม่ทิ้งลิงก์ด้วย โอเคนะฮะ แค่นี้ละบาย